วันนี้เป็นแกงป่าเนื้อเป็นเศษเนื้อนะ เป็นเศษเนื้อมันติดมันอร่อยดีแต่ว่าจะใส่น้ำเยอะหน่อยเพราะจะต้องเคี่ยวเนื้อให้เปื่อยด้วยอ่ะเอาเนื้อลงเลย เนี่ย เนื้อลงไปเคี่ยวก่อนเลย แกงป่าก็เป็นพริกแกงป่าวันนี้เป็นแกงบ้านๆไม่มีอะไรพิเศษใส่มะเขือกับใบยี่หร่าอย่างเดียวพอดูที่รสชาติจะเป็นยังไงอร่อยหรือเปล่ารอดูกัน ไปก่อน แต่ว่าเดี๋ยวต้องเคี่ยวเนื้อก่อนให้เนื้อเปื่อยก่อน นะตั้งไว้อย่างนี้แหละให้มันเปื่อยก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอาเครื่องแกงลง แกงเนื้อ อ่ะเดือดไปได้สักพักแล้วตอนนี้ปรุงเลยพริกแกงเผ็ดลงไป ปรุงเลย พ่อชู ช่ำๆอย่างนี้เลยเอาน้ำตาลหน่อย อืม แกงป่า เค็ม นัว อ้าวนี่เลย อืม เออ เออ น้ำปลาอืม อ่ะปล่อยไว้ให้เดือดสักพักก่อน อืม อ่ะตอนนี้เปื่อยได้ที่น้ำก็แห้งแล้ว มะเขือลงเลยนี่ อ่ะ แบบป่าป่าบ้านๆไม่ต้องมีเครื่องอะไรเยอะ เดี๋ยวก็พุ่งงวดนี้ก็ใช้ได้แล้ว อืม อ่ะได้ที่แล้วสุดท้ายก็นี่เลยใบยี่หร่าข้างบ้านเราเอง ใส่ลงไปแล้วมันจะหอมมาก ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องเรื่องมากแกงป่าแบบบ้านๆไม่ต้องเครื่องเยอะ นี่แค่นี้ก็อร่อยแล้ว แกงสูตรนี้แบบสูตรในไร่ในสวนนะไม่ใช่สูตรตลาดนะสูตรตลาดต้องเครื่องเยอะ นี่สูตรในไร่ในสวนมีแค่นี้มีมะเขือกับใบยี่หร่าพริกแกงใช้ได้แล้ว อ้าวตอนนี้ก็ เตรียมเสิร์ฟเลย เอาเสิร์ฟเลยตอนนี้ สูตรนี้เป็นสูตรอยู่ป่าอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนนะ นี่มีแค่นี้เอาแค่นี้ก็อร่อยแล้ว นี่ มีมะเขือกับใบยี่หร่านี่ก็อร่อยแล้ว อ้าวนี่เลยเรียบร้อยเป็นแกงเนื้อใส่มะเขือสูตรบ้านๆไม่ต้องเครื่องเยอะอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนทำกินได้เลยแบบเนี้ยมีมะเขือใบยี่หร่าแค่นั้นแหละไปเสิร์ฟ